สวัสดีครับสำหรับแฟนๆชุดขยันนะฮะ ชุดขยันฮานอยนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับเดี๋ยวให้ดูผลวันที่ยี่สิบสี่กันนะครับ ผลยี่สิบสี่กันนะครับว่าได้ตัวไหนนะครับเข้าหลุดตรงไหนบ้างนะครับ ชุดขยันเรายังเดินได้สวยงามนะครับยังไม่หลุดนะยังไม่ไปไหนนะครับ ก็ คอยติดตามไว้นะครับท่านที่ยังไม่ติดตามก็ติดตามไว้ด้วยนะครับ มาดูผลนะครับเมื่อวานออก มีนอยธรรมดา นอยธรรมดานอยพิเศษนอย วี ไอ พี นะธรรมดาออกเจ็ดหกหกสองแปดนะครับ สองแปดเราไม่มาชุดนี้ ไม่เข้านะครับ อ่ามาน้อย ธรรมดาบ้างนะครับ ห้าห้าศูนย์สามเจ็ดนะครับ ห้าห้าศูนย์สามเจ็ด สามเจ็ดก็อยู่ตรงนี้นะครับ ห้าห้าศูนย์ คัดแยกออกมาให้นะครับ ส่วนน้อย วี ไอ พี สองหกสามเจ็ดแปดนะครับ หกสามไม่มีแล้วครับเพราะเลขหกอยู่ข้างบนนะฮะ เจ็ดแปดนะครับ ก็เข้าสามกลุ่มสามตัวเหมือนเดิมนะฮะ ยังคงเข้าสามตัวอยู่นะครับ ในสามหวยนะครับ ในสามส่วนนะครับ นอยธรรมดานอยพิเศษนอย วี ไอ พี นะฮะ นะ นะโอเควันนี้ก็ไปดูกันไปหากันครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ไปไปเลยครับ อ่าออกมาแล้วครับ ฝั่งนี้ไม่มีเลขศูนย์เลย นะวันนี้ได้ตัวนี้นะครับ แปดสองสี่นะครับห้าเก้าหกเจ็ดหนึ่งนะครับ ในสามกลุ่มนะครับวันนี้ กลุ่มที่หนึ่งใส่ไปเลยครับแปดสอง แปดสี่สองสี่นะครับ กลุ่มที่สองนะครับ ห้าเก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งนะครับ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง หกเจ็ด หกหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะฮะ วันนี้จะได้ยี่สิบแปดตัวนะชาวกล้วย แปด ห้า แปดเก้า แปดหก แปดเจ็ด แปดหนึ่ง สองห้า สองเก้าสองหก สองเจ็ด สองหนึ่ง สี่ห้า สี่เก้า สี่หก สี่เจ็ดและก็สี่หนึ่งทั้งหมดยี่สิบแปดตัวนะ อ่า ทีนี้เราจะใช้ตัวนี้หานะครับ ศูนย์กับสองนะครับ ศูนย์ไม่มีสี่เก้าแปดนะสี่เก้าแปดสอง สี่เก้าแปดโอ้ยมีหมดเลย ก็เด่นที่สองนะครับ ไล่เลขสองก่อนนะฮะ แปดสอง สองสี่นะครับ ขอไล่ที่สองแล้วกันนะครับ เพราะเด่นที่สองกับศูนย์นะเราเลขศูนย์ไม่มีนะ สองห้า สองเก้า สองหก สองเจ็ด สองหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะวันนี้ที่คัดออกมาให้นะครับ ก็ต้องคอยดูว่าเขาจะเข้าชุดไหนนะครับ ตัวชนมีตัวไหนบ้างนะฮะ ชนในกลุ่มนี้นะก็มี สองห้า สองสี่ สองแปดนะครับ นะครับ นะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะสำหรับแนวทางชุดขยันนะครับ ยังคงเดินได้ดีนะฮะถ้าใครที่ติดตามกันเรื่อยๆก็จะทราบดีนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ติดตามก็ลองเข้ามาดูนะครับ ไม่เสียหลายนะครับ ครับสำหรับแนวทางวันนี้ก็มีประมาณนี้ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะทุกสิ่งอย่างเป็นแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ผมต้องลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ